เราแจกทั่วไทยถึงจะไกลเราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่ เพียงดื่มเครื่องดื่ม CARABAODANG หรือคันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโชคคุณก็จะมีโอกาสแบบนี้แบบนี้ บาวแดงสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับ CARABAODANG
เครื่องดื่ม CARABAODANG
และคันโซคูณสอง
แจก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 กันทุกวันกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง โอ้โห เห็น CARABAODANG เขามอบโชคแจกมอไซค์ตั้งร้อยคันคือแจกมาแล้วนะร้อยคันแล้วก็แจกเพิ่มอีกตั้งร้อยคัน
ใช่
ที่สำคัญเขาแจกรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทโอ้โห
หนึ่งล้านบาท
มีให้ได้ลุ้นกันแบบนี้ยาวๆไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับ
อ่าเรียกได้ว่าเป็นการจับจริงแจกจริง
ค่ะ
อย่างพวกเราเองก็อยากจะมีอะไรมาแจกแฟนๆตลอดข่าวบ้างเหมือนกัน
โอ
ก็จริง้นะ
เอ
ใช่ใช่ใช่
อ
เอางี้คุณสองคนลองให้ไอเดียหน่อยเอาที่คุณชิสาก่อนถ้าคุณแจกคุณผู้ชมได้คุณอยากจะแจกอะไร
อืม ช่วงเนี้ยงบน้อยเอาเป็นว่าแจกรอยยิ้มกันไปก่อนแล้วกันนะคะ
อืม ที่สำคัญเป็นยิ้มแห้งๆด้วย
แม่
คุณมีไหม
มีเงินเหรอ
<laughs> ไม่ได้มาขอเงินคุณแต่หมายถึงว่าคุณมีอะไรจะแจกให้กับคุณผู้ชมไหม
ดิฉันก็คงจะมีแค่เลขที่บัญชีที่อยากจะมอบให้เพราะว่าก็อยากจะขอสักห้าบาทสิบบาทเป็นกำลังใจอะค่ะ
ทรงนี้มิจฉาชีพนะ
เขาให้แจกไม่ได้ให้ของค่ะ
เออ
เอาก็แจกเราก็แจกก่อนไงเราแจกเลขที่บัญชีไปไง
เรา <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ อ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอะไรให้คุณผู้ชมแต่สิ่งหนึ่งที่เราให้ได้
อืม
ค่ะ
ให้ความสนุกให้ความสนาน
ค่ะให้
มีไหมเรียกอย่างนี้ได้ไหม
เออ ความสนุกสนาน
ให้ความสนุกสนานดีกว่า
เอ
<laughs> อ้าวเพราะฉะนั้นนะครับผมก็มีมาให้คุณผู้ชมคำคมดีๆคำคม
อ
โอ้มา
เด็ดๆอย่างเช่น
โอ้โห
Holiday วันหยุดแต่ถ้ารักที่สุดอะ everyday
เฮ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ที่นี่ที่ไหนหรอครับใช่ที่รักหรือเปล่า
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อยากได้อาหารทะเลให้ไปมหาชัยอยากได้คนรู้ใจให้มาทางนี้
เอาอีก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 
เฮ้ยไปหาเองไปหาเองมึงไป คุณสองคนไม่สังเกตเหรอที่ผมพูดไปนี่ไม่ได้คิดเองนะ
อ้าว
อ่ะ
อ่านตามคิวการ์ดทั้งนั้นตาผมลอยหมดแล้วเนี่ยคุณยังจะให้ผมไปหาที่ไหนอีก
โอ๊ย
ก็เผื่อเผื่อมันจะมีอีกสักบรรทัดสองบรรทัด
นั่งอ่านตาลอยตาลอยเลยเนี่ย
เออแต่ไม่ใช่แค่มุกตลกตลกที่เรามา
เออ
เออ
ฝากคุณเรายังมีการแจกมอเตอร์ไซค์
ครับ
วันนี้เราก็มีแจกอีกเหมือนกันแต่ใครจะเป็นผู้โชคดีไปลุ้นกันเลย
เอ โอ้โหมีเป็นล้านฝาใครจะเป็นผู้โชคดีโกยเล
โกย
ย
โกยเลยค่ะ สูงๆเลยค่ะ
ว้าว
โอ้โห โกยอีกสูงอีกสูงอีก
ตัก ตักตักลึกๆเอาลึกๆตักเอง
เออมาอีก มาอีก
โอ้โห
มาลุ้นได้หรือยังคะได้หรือยังได้ยังยังค่ะยังค่ะยังไม่ได้อีกนิดเดียวยังไม่ได้ ได้แล้
ได้แล้ว
ว
และผู้โชคดีได้แก่ คุณพงษ์ศิริ ไชยยงค์
ยินดีด้วยนะคะบอกเลยว่าเขาจับจริงแจกจริงส่งจริงได้จริงเพราะว่า CARABAODANG เขายืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิมแต่ก็อยากให้คนไทยเนี่ยได้รถมอเตอร์ไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้กันโอ้โหน่ารักที่สุด
ใช่แล้วนะส่วนใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์
ครับ
Line Limited Edition Honda New Click หนึ่งสองห้า ไปบ้างนะคะไม่ยากเลยทำไม่ถูกต้องตามกติกาแค่เขียนบีบส่งฝา CARABAODANG หรือฝาคันโซคูณสองตามที่อยู่ที่ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีแต่ถ้าอยากจะรู้กติกาโดยละเอียดแล้วก็ไปดูกันเลยแล้วมาดูความสนุกกันต่อในตลอดข่าว
ครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที